ผลงาน อีปูได้เขียดหน่อยตัวหนึ่ง แม่ก็แบ่งไว้ติ ปูปูปู
กดจักสามโตดีอีจอย
เออให้แดงแล้วกาว
เออกระทัดไว้ แล้ว เพราะอ้วนแป๊บมาเด้อ
ปู ที่ใส่ล่ะ
ว้าว
เห็นไหมเห็นปูไหมลูก
ตูทำไมมันถึงจับด้านกันอย่างนี้อ่ะ
ฮะ
ทำไมมันถึงจับด้านกัน
มันกอดกันนี่แม่จะเอามันออกมันไม่ออกนี่
แช่น้ำไว้เกลือ
นี่
ออกไม่เห็น
ถ้าเอาไปวิ่งแล้วอ่ะมันก็หยุดกอดกันมันก็ออกกัน
ยังไงเนี่ย
ฮะ
ว้าว ตัวใหญ่มันขยับแล้ว
อย่างนั้น
ว้ายวันนี้กินรับเขา อันนี้ปูดองปูดองไม่ใช่ปูดอง ไปขุดปูเบิดมือได้เจ็ดตัว
มีน้ำจึงเล่นเขาบริยานได้อรวด
รับเท้ารับเท้ารับเท้า
วันนี้แท่นก็ว่าผมตัดไม้เพิ่นเว้าของผมมันว่า เขาเกี่ยวเด้อเขา
รับสาหร่าย สาหร่ายมันเนาะอะไรอีสาน ใส่ ปู อีปู ดองอีปู ปลาดองอีปู กระปูกระอึดอึด กระปูกระอึดอึดใส่ข้าวคั่ว อาหารใส่บักพริก
โอ้ย ผู้ขัวแม่ โอ้ยใส่ลาบนกไอ้เนาะมื้อใดละ
หน้าพ่อครัว
ชื่ออัน
สุดหล่อ
ลูกปืนออกไปก่อนนกเขามาซุยเมียกินอยู่
หน้าพ่อครัวสุดหล่อ
สิคักอยู่เด้เนาะแม่ ลาบนกเขามื้อใดละ
ปลาแดก น้ำต้มกระปู
ใส่พริกจักหน่อยเนาะ จั่งสิส่วง เพราะว่าต้องใส่พริกเพราะว่า พริกนี่มันบ่แม่นบ่ดีเดะ เพราะว่าผู้ใดอยากลดน้ำหนักต้องกินให้มันเผ็ดเผ็ด เพราะว่ามันเผาผลาญนั่นแคลอรีบักหลายเติบเดะเผ็ดน่ะ
คน เนี่ย เมนูสาหร่ายอีสาน บุย บุยบุยบุย
เอา คนเข้าก่อน บ่อยากให้มันลวงน้ำนะ
เวลาอีเติบตัวนะ
โอ้ก็มีแต่อันนั้นแหล้วมีแต่เขียง <laughs>
<laughs> ก็มีหัวหอย โอ้ย สุดยอด ขาดอย่างเดียวคือ
ถั่วเด้
หัวหอย
ใส่เอาถั่วเป็นหลัก
อันนี้เมนูผักนะคะ
เพื่อสุขภาพ
บำรุงสมอง โอเค แซ่บๆ
โอ้หอมคักแม่
ลาบสาหร่าย
อยู่สู่เขาจ้อย